สวัสดีครับ ผมจักริดอมรัตน์ครับ ในภาพยนตร์เรื่องสมเด็จพระนเรศวรนี้ผมรับบทเป็น พระเจ้านันทบุเรง ในแง่ของ ความเป็นนักแสดงกับงาน ชิ้นนี้แล้วเนี่ยส่วนตัวผม มันมีความท้าทายอยู่หนึ่งเรื่องคือ ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถสื่อสารความเป็นตัวละครตัวนี้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ออกไปแล้วให้ คนดู ได้รับรู้ถึง ความมีตัวตนของตัวละครตัวนี้พอผมโดนไฟไหม้ปึ้งไม้หลุมทำไฟลุกท่วมไอ้พวกนี้มายกพ่อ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  อย่าลืมนะโดยวิธีเราทำงานนะ มัน เยอะมากน้ำหนักเสื้อเกาะไฟไหม้กองอาหารเหงื่อใครคนองค์ประกอบในการทำงานที่มันเป็นหลายสิบข้อแล้ว เฮ้ยพ่อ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 อย่างเงี้ย ถ้าหากสมมุติตัวละครตั๊กตัวผมไม่ได้คิดอินไมล์ว่านี่พ่อนี่ลูกโอ้ทำยากนะคุณ ผมถึงบอกว่าโอ้ตั๊กสุดยอดในการสื่อสารตัวละครตัวตั๊กอย่างหนึ่งที่เขาจะค่อนข้างต่างกับตัวนันทบุเรงก็คือว่า ตั๊กจะเป็นลูก ที่รักพ่อแล้วก็พยายามที่ทำให้พ่อถูกใจ แล้วก็มักจะมีโมเมนต์ของความน้อยใจในเวลาที่โดนพ่อว่า ภาคนี้คงไม่ทำให้หลายคนผิดหวัง